สวัสดีทุกๆคนและขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Vazup นะครับ ช่องที่พวกเรานั้นจะพูดคุยกันทุกๆอย่างเกี่ยวกับหนังครับ ในวันนี้ครับเราอยากจะพาทุกๆคนนั้นไปพูดคุยกันเกี่ยวกับ The Mummy ในฉบับรีเมคครับ กับเรื่องราวของเจ้าหญิงอามาเนตแต่ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าในคลิปคลิปนี้นะครับเราเนี่ยจะไม่ได้พูดถึงเรื่องของ spoil เนื้อเรื่องในหนังเลยนะครับ อาจจะมีพูดถึงบ้างครับว่าอามาเนตเนี่ยอะไรยังไงแต่ในเนื้อเรื่องว่าอามาเนตรอดมาได้ยังไงใครเป็นคนพาให้รอดและเรื่องราวระหว่างนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้างใครตายบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่เล่านะครับเราจะพูดถึงเรื่องราวของอามาเนตแต่เพียงเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นในคลิปนี้อาจจะสั้นแต่ จะมีเรื่องราวของอามาเนตเท่านั้นนะครับอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราไปรับชมและรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ อามาเนตนะครับถูกกล่าวเอาไว้ว่าเป็นตัวแทนของความชั่วร้ายความมืดความรุนแรงและฆาตกร เธอเป็นสาวที่กระหายในอำนาจที่ไร้ซึ่งความปราณีสังหารได้ทุกคนไม่ว่าใครหน้าไหนก็ตามที่ขวางเส้นทางของเธอครับรวมไปถึงบิดาของเธอด้วยซึ่งตัวละครนะครับเป็นตัวละครที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงเลยครับกับ Imhotep ในขณะที่เธอนั้นสังหารบิดาของเธอด้วยอำนาจแต่ Imhotep สังหารฟาโรห์เพราะความรักครับถ้าจะให้เล่าถึงเรื่องราวของเธอนะครับต้องย้อนกลับไปนู่นเลยครับเมื่อ สามพัน ปีก่อนคริสตกาล มีธิดานางหนึ่งครับที่มีชื่อว่าอามาเนตบุตรีของฟาโรห์เมเนฟเตรส่วนพระมารดาของเธอนะครับสิ้นพระชนม์ในขณะที่กำลังคลอดเธอออกมาครับหลังจากนั้นนะครับองค์ฟาโรห์ก็ไม่มีทายาทใดเลยครับนอกจากอามาเนตดังนั้นเธอจึงถูกเทิดทูนและอบรมสั่งสอนฝึกฝนอย่างหนักทั้งร่างกายและจิตใจในฐานะฟาโรห์องค์ต่อไป เธอถูกเทิดทูนในฐานะของเทพผู้ที่ยังมีซึ่งลมหายใจอยู่ จนกระทั่งเรื่องราวได้ผ่านพ้นไป สองพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ปีก่อนคริสตกาลองค์ฟาโรห์กับมีมเหสีองค์ต่อไป เดิมทีแล้วนะครับเรื่องราวนี้ ก็สร้างความไม่พึงพอใจกับอามาเนตอยู่แล้วแต่นั่นยังไม่เท่าที่ว่าฟาโรห์ได้มีโอรสอีกพระองค์หนึ่ง เมื่อเป็นชายบุรุษจะได้สืบทอดบัลลังก์มิใช่สตรี ฟาโรห์ได้ถอนสัตย์ของตนเองที่ว่าอามาเนตจะเป็นฟาโรห์องค์ต่อไปและยกสิทธินั้นให้กับพระโอรสของเขาแทน ความเครียดแค้นนั้นที่ถูกทรยศหักหลัง หลอกลวงจากผู้เป็นบิดาของตน เธอไม่อาจจะหาวิธีใดได้ นอกจากการขายวิญญาณให้แก่เทพแห่งความตายที่มีชื่อว่าเซต เทพแห่งความตายนั้นได้มอบกิจให้กับเธอ โดยเงื่อนไขที่ว่า เธอจะได้ครองบัลลังก์สมบัติตามที่เธอต้องการ แต่แลกกับเซตได้มีรูปกลายเป็นมนุษย์ และถึงตอนนั้นทั้งโลกจะต้องยอมศิโรราบกับพวกเขา เพื่อให้พิธีการเสร็จสิ้นนั้น อามาเนตจึงบุกไปที่ห้องบรรทมของฟาโรห์ ในขณะที่ฟาโรห์นั้นกำลังบรรทมอยู่ เธอได้ทำการสังหารบิดาของตน รวมไปถึงมเหสีใหม่ของพระองค์ด้วย แน่นอนครับว่าทารกชายที่เพิ่งกำเนิดขึ้นมานั้น อามาเนต ก็ไม่มีละเว้น เธอฆ่าหมดไม่สนว่าเป็นใครทั้งนั้น ผู้ที่เห็นเหตุการณ์หรือใครก็ตาม ในที่สุดเหลือเพียงแค่พิธีการสุดท้ายแล้วครับ นั่นก็คือการสังเวยร่างหนุ่มผู้หนึ่งให้แก่เซต เพื่อให้ตัวของเซตนั้นกลับคืนสู่ร่างมนุษย์ แต่ทว่าก่อนที่พิธีนั้นจะเสร็จ นักบวชอียิปต์นั้นก็ได้บุกเข้ามาและก็ทำลายพิธีของอามาเนตได้ทันท่วงที ทำให้เธอนั้นถูกจับไปอย่างง่ายดาย โดยลูกธนูอาบยาพิษที่มีสารประหลอดเคลือบอยู่ บาปแห่งการฆ่าฟาโรห์นั้น เธอถูกจับให้กลายเป็นมัมมี่ทั้งเป็น แต่อำนาจที่เธอมีไม่อาจทำให้เธอตายได้ แต่ทว่านักบวชก็มีวิธีทรมานเธอมากมาย และวิธีที่พวกเขาเลือกนั้นก็คือ พวกเขา พันรอบตัวเธอเป็นมัมมี่ ยกเว้นดวงตาของเธอเอาไว้ และเป็นสิ่งเดียวที่พวกเขานั้นให้เธอได้มองเห็น เพื่อที่จะต้องการให้เธอนั้นจมดิ่งสู่ความมืด พวกเขาจับเธอใส่ลงไปในโลงไม้ ก่อนที่จะปิดมันอีกทีหนึ่งด้วยโลงหิน พวกเขานั้นได้ทำหลุมที่เป็นบ่อประหลอด ตามความเชื่อโบราณของชาวอียิปต์นั้นว่ากันว่าปรอทจะเป็นสิ่งที่ทำให้อำนาจและสิ่งชั่วร้ายนั้นเสื่อมลง แน่เลยครับ อามาเนตไม่มีทางตาย เธอยังมีชีวิตอยู่ แต่อำนาจของเธอนั้นถูกประหลอดกดเอาไว้ ทำให้เธอไม่สามารถที่จะมีอิทธิฤทธิ์เหนือกว่าสิ่งอื่นใดได้ เธอเป็นเพียงแค่คนธรรมดาทั่วไปที่ไม่มีวันตาย และที่อย่างนั้นครับทำให้เธอถูกขังและจมอยู่กับความมืดและความเครียดแค้นยาวนานกว่า ห้าพัน ปี ที่ที่เธอถูกฝังนั้นครับ เธอถูกฝังที่เมโสโปเตเมีย หรือปัจจุบันนี้เราจะรู้จักกันในชื่อของอิรักนั่นเอง อย่างที่เราได้เห็นกันเลยครับ ลักษณะที่เด่นที่สุดของอามาเนตก็คือ ความทะเยอทะยาน ความโหดร้าย และความซับซ้อนของการหลงตัวเองครับ ที่อยู่เบื้องหลังเสน่ห์ของเธอ เจ้าหญิงผู้กระหายอำนาจ ขี้โมโห เธอเต็มใจที่จะทำทุกอย่างครับให้กับตัวเอง เพื่อให้ตัวของเธอนั้นได้กลายเป็นผู้ปกครองที่ยิ่งใหญ่ของอียิปต์ และต่อมาก็คือโลกทั้งใบนั่นเอง แม้ว่าจะหมายถึงการสังหารผู้ที่ขวางทางเธอก็ตาม ซึ่งรวมไปถึงครอบครัวของเธอเองด้วยครับ และจงใจ ทำข้อตกลงกับเซตแม้จะรู้ว่ามันจะนำพาไปสู่ชีวิตต้องสาปของเธอก็ตามยิ่งไปกว่านั้นครับเนื่องจากความโหดร้ายของเธอที่มีอามาเนตจึงขาดความปรารถนาที่จะทำให้ผู้อื่นนั้นมีความสุขและความเจริญรุ่งเรืองซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้ปกครองที่แท้จริงควรจะมีสิ่งนี้คือความจริงที่ทำให้เธอนั้นทำข้อตกลงกับเซตได้สำเร็จครับ และเป็นสิ่งที่ทำให้นักบวชเหล่านั้นฝังและจมร่างของเธอให้ห่างไกลจากอียิปต์และลบชื่อของเธอออกจากหน้าประวัติศาสตร์ อย่างไรก็ตามครับอามาเนตก็ไม่ใช่อมนุษย์แต่แรกเธอรักผู้ชายที่เธอเลือกตั้งแต่แรกครับเพราะว่าแต่เดิมแล้วนะครับบิดาของเธอนั้นก็ได้มอบหมายกะให้เธอเนี่ยเป็นราชินีแห่งอียิปต์และก็มีคู่ครองแต่แรกอยู่แล้วครับในความเป็นจริงแล้วครับอามาเนตมีความสุขมากๆเมื่อฟาโรห์บอกว่าคนของเธอจะรักเธอและบูชาเธอเหมือนกับเทพเจ้าที่ยังมีลมหายใจ เมื่อเธอได้ยินเช่นนั้นเธอก็หลงไหลครับและก็ชูนเชื่อว่าตัวของเธอเนี่ยจะเป็นผู้ปกครองที่ดีเป็นผู้ปกครองใหม่ที่ดีแต่อย่างที่เรารู้ครับว่าอามาเนตนั้นแม้ว่าเธอจะมุ่งมั่นที่จะปกครองผู้อื่นแต่น่าเสียดายครับที่ในท้ายที่สุดนั้นเธอก็ถูกทรยศครับโดยบิดาของเธอและผิดคำสัญญาหันไปตัดสินใจให้ลูกชายของเขาที่เพิ่งเกิดมาเป็นทายาทองค์ใหม่ซะเอง และนั่นแหละครับคือเหตุผลทั้งหมดที่ทำให้เธอนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องให้อภัยแก่ผู้ที่ทรยศเธอและทำสัญญากับเซตด้วยความเครียดแค้นและความโกรธในทางกลับกันครับเธอแสดงให้เห็นถึงความรักที่แท้จริงครับซึ่งตัวของเธอนั้นไม่สนใจใครเลยครับเธอมอบชีวิตและความเชื่อใจให้แก่คนรักของเธอที่ยังมีลมหายใจอยู่ ซึ่งในตอนที่เราได้เห็นกันนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยอามาเนตกำลังจะแทงคนรักของเธอใช่ไหมครับซึ่งนั่นแหละครับคือเธอเนี่ยมอบทั้งกายและใจให้กับเขาเพียงแค่คนเดียวไม่ใช่ว่าใครก็ได้นะครับแต่ทว่าพิธีนั้นกลับไม่สำเร็จครับเพราะว่าเหล่าพวกนักบวชเนี่ยก็ได้มาห้ามเอาไว้ก่อนก่อนที่เธอเนี่ยจะได้เข้าถึงแก่นแท้ของเซตด้วยมีดของเซตนั่นเองครับ ทันทีที่เธอได้ถูกปลดปล่อยออกมานะครับเราจะได้เห็นว่าเธอเนี่ยมองเห็นว่านิกเป็นผู้ที่ปลดปล่อยเธอเธอจึงเลือกเขาเป็นคนที่สองครับในขณะที่เธอพยายามโน้มน้าวให้นิกมอร์ตันเนี่ยเข้าร่วมกับเธอแม้ว่าเขาเนี่ยจะเกิดอุบัติเหตุตกจากเครื่องบินอย่างสยดสยองเขาเสียชีวิตไปแล้วจริงๆแล้วนะครับหลังจากการตายของนิกตัวของเธอเองนะครับสามารถที่จะตามหาผู้ถูกเลือกคนใหม่ก็ได้แต่ไม่ครับเธอกลับเสียใจกับการตายของนิกจนตัวของเธอเองนั้นแทบจะร้องไห้เลยก็ว่าได้ และอีกหนึ่งเรื่องเลยนะครับที่เธอรู้สึกเสียใจมากที่สุดก็คือในขณะที่เครื่องกำลังจะตกครับตัวของเธอที่เลือกนิกแล้วและคิดว่านิกจะเลือกเธอกลับไปช่วยเจนนิเฟอร์ครับให้เจนนิเฟอร์เนี่ยรอดแต่ในขณะเดียวกันตัวของเธอยังถูกจองจำอยู่ในโลงอยู่ ถึงแม้นะครับว่าเธอจะเสียใจจากเรื่องราวในครั้งนั้นแต่ตัวของเธอเองครับยังมอบชีวิตให้กับนิกอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเธอนั้นไม่คิดสนใจใครอีกแล้วนอกจากนิก และต้องเป็นเขาเท่านั้นที่จะต้องใช้ชีวิตอยู่เคียงคู่กับเธอตราบชั่วนิรันดร์ ถึงแม้นะครับว่าในหนังเนี่ยอาจจะทำให้อามาเนตเนี่ยดูเป็นมัมมี่ที่ไม่มีเหตุผลอะไรเลยแต่เนื้อหาจริงๆแล้วนะครับทางผู้เขียนเขาพยายามที่จะให้อามาเนตเองหลงเหลือความรักที่แท้จริงเอาไว้อยู่ครับ แม้ว่าในท้ายที่สุดเลยนะครับเราจะได้เห็นว่าเธอเนี่ยพยายามฆ่าเจนนิเฟอร์นะฮะจริงๆแล้วเหตุผลง่ายนิดเดียวเลยครับซึ่งนั่นก็คือเจนนิเฟอร์เองพยายามพรากความรักของเธอไปนะฮะส่วนที่เธอเนี่ยได้สู้กับนิกเพราะว่าด้วยความโกรธครับที่ตัวของเธอเองเนี่ยถูกทรยศจากความรักเธอไม่ต้องการให้เป็นอย่างนั้นครับ จริงๆแล้วนะครับตัวละครนี้อย่างที่เราได้เห็นเลยครับว่าตัวละครนี้นะเป็นตัวละครที่น่าสงสารมากครับเพราะว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่ถูกพรากทุกอย่างไปนะฮะแต่ถามว่าเธอทำเกินกว่าเหตุไหมแน่นอนครับเธอทำเกินกว่าเหตุมากๆเพราะว่าความแค้นของเธอนั้นมันมีมากจนน่ากลัวและเธอจึงหันความภักดีทั้งหมดไปหาเซตแทน อ๋อและมีอีกหนึ่งเรื่องครับที่น่าสนใจมากๆเลยครับคือเราสังเกตเห็นนะครับว่าทำไมเทพมีมากมายแต่ทำไมตัวของอามาเนตเองถึงเลือกที่จะทำสัญญากับเทพแห่งความตาย นั่นก็เป็นเพราะว่าตัวของอามาเนตเองครับเลือกที่จะภักดีต่อความโกรธของเซตครับแต่ถ้าถามว่าทำไมเธอถึงต้องการพลังมากขนาดนั้นแน่นอนครับว่าที่เธอต้องการพลังมากทั้งหมดนั้นเพื่อที่จะเมื่อเธอได้ยืนเคียงข้างกับเซตแล้วพลังของเธอต้องเพียงพอที่จะอยู่เคียงข้างกับเซตเพื่อไม่ให้ตัวของเซตนั้นต้องกดเธอให้จมดิ่งครับเธอต้องการพลังที่มากพอเพื่อที่จะอ้างสิทธิ์เคียงคู่ครองโลกไปกับเขา และนี่แหละครับยิ่งแสดงให้เราเห็นถึงความเจ้าเล่ห์ของเธอด้วย เรื่องราวของอามาเนตนั้นนะครับต้องบอกเลยว่าเอาจริงๆเลยนะคือเป็นตัวละครที่ไม่ค่อยมีมิติสักเท่าไหร่ครับ คือจะให้แบบเราอินไปกับความรักของอามาเนตที่เลือกคู่ครองของเขาแค่แค่นั้นน่ะเออแต่ถ้าถามเอาตามจริงเลยนะมันยังห่างชั้นกับ Imhotep อีกเยอะเลยครับ ห่างมากห่างมากๆเลยครับเพราะ Imhotep เองเขาไม่ว่าจะกี่ภพจะกี่ชาติยังไงก็อนักสุนมุน ต่อให้โลกทั้งใบจะมองเขาว่ายังไงก็ตามเขาไม่สนใจครับเขารักเพียงแค่อนักสุนมุนเท่านั้นฮะ สำหรับใครนะครับที่ฟังเรื่องราวของอามาเนตแล้วอยากฟังเรื่องราวของ Imhotep ผมเองก็ทำคลิปเอาไว้แล้วนะครับ สามารถไปรับชมและรับฟังได้เลยนะครับ แต่ไม่ว่ายังไงเลยก็ตามนะครับสำหรับคลิปของอามาเนตเองผมก็หวังเป็นอย่างมากเลยนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบกันนะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub กดระฆังเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับกดแชร์ เพื่อให้เพื่อนๆทุกคนนะครับได้มาดูด้วยกันและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ